พวกไปต้องเอาเอาเทียนเอาเหล่าขาวมาถวาย
มาเบิ่งค่ะ มาจอบเบิ่งยังต๊อกเราเฮ็ดอีหยัง
โอ้แม่นเป็นบ่
เจ้าผ้าขาวมาหยังในยังต๊อก
เพราะผมสิห่มขาวอยู่ในวัด
ฮะ เจ้าผ้าขาวไม่หยังก็
ผมสิห่มขาวอยู่ในวัด
สิห่มขาวอยู่ในวัด
อืม
คือคือสิได้ห่มขาว
ห่มขาวแล้วผมผมบ่จะถ้าผมบวชเป็นพระแล้วมัน กระซ้ำบวชหวาเลย มันสิ ยากไปอีก
อ๋อนี่เจ้าสิไปไปห่มขาว
มาห่มขาว
ห่มห่มเพชรอย่างเนาะพี่โจพี่โจสวัสดีค่ะห่ม
คือ
เมื่อเมื่อกี้พวกผมตัดงานอยู่สวัสดีครับผมตัดตัดตัวอย่างกรอบอยู่
เพชรอย่างก็ เวกกี้สวัสดีครับ อ่า
แล้วแกก็นอนหลับแล้วแกก็ตื่นมาพี่ปุ๊ก็นั่งดูพวกผมตัดงานอยู่
อ่า
แกก็ปุ๊บปั๊บอยากไปบวชขาวอ่ะท่าน
อยากไปบวชขาว
อยากออกเหล่าอ่ะท่าน
อยากออกเราอันนี้คิดเองดีนะ เอา
มันบอกขึ้นมาเองเลย
บอกคุณมาเองเลยครับ
บอกขึ้นมาเองเลยครับ
เพิ่นสิเป็นคนไม้เป็นผู้นำไข่นะ
เอาอีหลีบ่ได้ยังต๊อกเจ้าเว้าอีหลีติ
แม่นครับ
เจ้าเจ้าคือคิดจังซี่เอาเว้าให้ฟังดูความคิดเป็นจั่งใด
ก็คือว่า ผมฝันเกี่ยวกับผ้าขาวมาสองคืนซ้อน
อืม
เหมือนกับว่า มีหยัง จักอย่างมาสะกิดผมว่าเออ
โดนใจ
เออถ้าผมบ่แก้บนในหนังเรื่องนี้ผมอาจจะเป็นบาหรือเป็นบ่อประมาณเนาะ
ผมจะว่าเจ้าเล่นในหนังเจ้าบวชเจ้าหยังหลายอย่าง
แม่นเพราะว่าภาคแรกผมบวชเป็นพระแบบที่ว่าบ่ได้ขอขมาลาโทษอิหยังจัก
อ๋
โอ
อย่างประมาณเนาะ
้
อ
ความคิดเราพี่เราคิดถึงเด้เพราะว่าเราเล่นเป็นพระเราไม่ได้ขอเขามาว่าอย่างไร
อืมอืมอืม เออเราบ่ได้ขอขมาเราไปใส่
อืมบัดนี้ก็
ภาคแรกเราให้เรา
อันนี้ซื่อ
เออ
บัวเขาให้ให้เราใส่ใส่ชุดพระ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
โกนหัวพอ
โกนหัวโกน
เออโกน
เพราะว่าความ
โกน
หัวพร้อม
มีตั้งหากมันผิดมันบ่ว่าผิดมันบ่
หัวโลนพอโกนคิ้วพอ
ผิดก็คือว่าบ่ได้ขอขมาลาโทษเพิ่นอิหยังจักอย่างเลย
เขาก็ลืมผิดพอ
เจ้าจับโกนเอาซื่อๆนี่แต่ เอ็ม วี ของไอ้น้องแง่นกับแม่น
เอออันมื้อนี้ปีกาย
คือจะโกนยามได้โกน
รู้สึกว่ามันมันต้องผิดอย่างอย่างมันบ่เจ้าคิด
มันผิด
อืม บัดนี้เจ้า
พวกเขาก็ผิดด้วยพี่ลิ้นพวกผมก็บ่ได้คิดได้เมื่อนั้นก็ให้เราโกนหัวเลยปอบภาคแรก
เราก็คิดว่าเป็นการแสดงเนาะเราก็แบบว่าเราบ่ได้เป็นคนเคร่งครัดศาสนาปานนั้นน่ะนะ
เออเป็นการแสดงมัน บอกเราเป็นคนแบบมีของมีวิชาน่ะคนเก่าแก่น่ะพี่ลิ้นเราเราคิดว่ามันผิดนะทีนะ
บัดนี้เราสิไปเขาเอิ้นว่าหยังไปถือศีลติคือจั่งใดเนี่ย
แม่นครับผมห้องขาวถือศีล
ไปห่มขาวคือ
ห่มขาว
ถือศีลแปด
ถือศีล
ครับถือศีลแปด
ศีลแปด ศีลแปด
ศีลห้าศีลแปดนะครับ
ศีลห้าศีลแปด
นี่แบบบ่
ศีลแปด
ศีลห้าศีลห้าขาว
มื้อใดบัดนี้มื้อใดบัดนี้
กับศีลห้าก่อน
ทั้งสองอย่างครับ
สิเริ่มมื้อใดทีเนี่ย
มาแรงไปส่งครับพี่ลิ้น
ก็คือวันที่ยี่สิบห้ายังมาแรกนะครับผม
ไม่ที่ใส่ไปกี่สิบสี่
วันนี้วันที่สิบสี่
ไม่ใช่ใช่ละ
บอกวันที่
วันนี้แกไปพรุ่งนี้แกจะบวชเพราะว่าพี่ปูว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปอยู่แกจะเข้าไปบวชขาวนะครับที่วัดป่า
วัดใดวัดใด
วัดป่านี่
วัดป่าพุทธน้ำเที่ยงครับ
วัดป่ากุดน้ำเสียง
วัดป่ากุดน้ำเที่ยง
อ่าเหมือนหัวดอนครับ
บ้านหัวดอนโอ้ผู้ใดสนใจเด้อค่ะเด้ออนุโมทนาสาธุกับยังต๊อกบัดนี้คือคือบวชซื่อๆแม่นบ่คือคือ
มาคุยกับพี่ลิ้นมันไหนผมใครผมใครเปิดใจน้ำเนี่ย
คืออั่นคือ เออเออมามามา
เพราะว่าอะไรมันมันปุบปับนะพี่ลิ้นอยู่ซื้อผมผมผมนั่งตัดงานอยู่พี่ปุ๊กอะอยู่น้ำกัน
อ๋อ
อยู่ซื้อเราก็ลุกขึ้นมาแล้วว่าเราสิบวชเลย
อันนี้นั่งนี่นั่งเนี่ยยังต๊อกพี่นั่งนั่งกับไป
มานั่งมานั่ง
นี่นี่เนี่ยนั่งเอออ๋อมันนี่ก็คือที่เป็นศีลศีลห้าศีลแปด
ครับผม
ศีลห้าศีลแปดนี่เพิ่นเพิ่นจังใดแน่เนี่ยเพราะว่าอั่น
แม่น ก็คือว่าศีลห้าศีลแปดก็คือเอ่อ กับไอ้ผู้หญาผู้หญิงอิหยังผู้สาวไปหาก็ได้อยู่แต่ว่าหึ
ฮะ
เพิ่นไปเยี่ยมก็คือไม่ออก
ไม่ออกไปได้
อ๋อ
ไปได้อ่า
ไปเพลไปจังหันจั่งซี้ติ
แม่นได้ครับ เพราะว่าไอ้ผมบ่ได้ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
สองร้อยยี่สิบเจ็ดคือหยังข่อยบ่เคยบวช
อืม
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อคือพระตรง
ก็คือพระก็คือพระ
อ๋อศีลพระบ่
ๆเหยียบแต่หญ้ากับบาปบ่แย่หนู
ภิกษุสงฆ์
ขามุดก็
ป๊าด
พระพระถือ
บ่ได้ตบยุ่งก็บ่ได้
ความรู้เลาแน่นอยู่นี่
เออ
อืม
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อคือเป็นพระภิกษุสงฆ์ครับที่ถือศีล
โอ้ย หนัก
อืม อันนี้ก็คือสิ อั่น ถือแต่ศีลห้ากับศีลแปดซื่อซื่อ
แม่นครับก็คือว่าเออ
ชุดขาว
นุ่ง นุ่งผ้าขาว
ห่มผ้าขาวก็คือว่า
ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
เรา หาขาหาคำหาขาสัตว์ชีวิตเออ
ห้ามฆ่าอืม
คือเฮ็ดทุกอย่างคือกิจของสงฆ์เลยแม่นบ่ที่ไปจำศีลเนี่ยแม่นบ่
แม่น ก็คือว่า เออก็อยู่ในจิตของสงฆ์ก็คือ
อ๋อเหมือน เหมือนที่เขาไปห่มขาวเป็นแม่ชีไปหยังซั้นประมาณนั้นเนาะอาซุมแม่ชีเพิ่นนั่น
แม่นครับทรงเดียวกัน
อืม
นั่นครับ คือกัน
เจ้าเฮ็ดจังซี่เพราะว่าเจ้าสิแก้อิหยังที่เจ้าคิดว่ารู้สึกผิดที่ผ่านมาแม่นบ่
โกนหัวโกนหยังคือกันแต่ว่า ห่มขาว
ก็คือว่าแก่ในหนัง ไอ้ที่ทายมา
เอ้ย นางปอบยายมา อืม
เพราะว่าบ่เคยแก้บนมีแต่อันคืออยากบวชก็โกนหัวเอาซื่อห่มผ้าเหลืองเขาซื่อ
แล้วความคิดเจ้ามันผิดแม่นบ่นั่นมันผิด
เลารู้สึก
มันผิด
บ่สบายใจไปจั่งซั้นบ่
ผมบ่สบายใจไง
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจแล้วเราอยู่ซื่อแล้วกันนี่เนาะ
เพราะว่า ถามเมื่ออนาคตข้างหน้าถ้าเกิดขึ้นหยังกับผม เอ่อที่ว่า เขาเอิ้นว่า ดวงบ่ดีหยังมันมันเป็นได้ทุกอย่าง
อืม เลาสิย้านเนาะ เลาถือมีของมีอิหยังนำแหน่
ผมก็เลยต้องแก้บนไว้ก่อน
อ่า
อืมถือถือว่าผมบวชแก้บนก่อนวันเกิด
อืม
เกี่ยวบ่ที่ว่าเจ้าว่าผิดแบบที่ภาคแรกบ่ค่อยจับเจ้าโกนหัวใส่ชุดเหลืองกับมื้อนี้พี่กายไอ้แหน่นั่นมันเฮ็ดให้เจ้าแบบกินเหล้าพร้อมอิหยังพร้อมเพ้อพร้อมเกี่ยวบ่ว่าเราผิดคิดคิดว่ามันเกี่ยวบ่
เกี่ยว
เกี่ยวอยู่บ่
อ
อืม
ผิดของสิบ่
ืม
มันอาจจะผ
เฮาบ่ได้
ิดแต่เริ่มต้นแล้วล่ะฮะแต่ว่าผมก็พยายามสังเกตตัวเจ้าของมาเรื่อยๆ
เออ
อืม
เป็นหยังผมต้องเป็นจั่งซี้มาก่อน
เจ้ารู้ตัวอยู่บ่เวลาเจ้าเมาแล้วเจ้าเว้าแบบบ่รู้เรื่อง
แม่นก็คือว่าเพ้อบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวไปต่างๆนานาไปเบิดทั่วทีปทั่วแดน
เพ้ออยู่ผู้เดียว คิดว่าผิดนำนั่นพร้อมติเฮ็ดไปไหม
แม่น เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเวลากินเหล้าหรือว่าเออนั่งอยู่ซื่อจั่งซี้เออเว้ากับพวกเจ้าจั่งซี้ลางเทื่อก็สติสตังค์ก็
อืม
เว้าสวนพวกเจ้าไปบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยังก็มา
แม่นๆ ๆ เลาเป็นแบบนั้นน่ะค่ะ
แสดง แสดงว่าเบิ่งเบิ่งเจ้าของอยู่
เราคิด
เออ
เบิ่ง
เอิ้นว่าคนที่แบบว่า
ไคแหน่แต่เลารู้ตัว
อืม
ส่องกระจกเบิ่งเจ้าของนะ
แม่น
คิดวิเคราะห์วิพากษ์เจ้าของ
สังเกต สังเกตเจ้าของตลอด
เนี่ยคนเรามันสังเกตเจ้าของดีเดะ
เพราะแบบนี้ดีได้ไปเล่นที่พยายามแบบตื่นเช้ามาเฮ้ยวันนี้กูทำอะไรผิดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
เออ แม่น ๆ ๆ ๆ ลิ้นนี่ก็พยายามคิดย้อนคือกัน แต่ถ้าเจ้าคิดได้มันก็ดีแล้ว เพราะว่า อั่น มื้อนั้นเสี่ยปุ๊บ่อยู่ ทีมงานก็บ่อยู่ยังต๊อกเออ
เออที่ผมไปทำกล่องมันบ่
ยังต๊อกเลามา เลากลับมาเลาก็มานึ่งข้าวเดะ ลิ้นกับ
แต่ว่าบอกอยู่ผู้เดียวว่าไปเล่นจิไปเล่นโทรหาพี่ปู
บาดทีนี้ลิ้นมาส่องกระจกเบิ่งหน้าต่าง บัดนี้ได้ยินเสียงคนเว้ากัน
อืม
ลิ้นก็เลยว่า เอ้า ยังต๊อกผู้ใดมาหาเลาอะนะแท้ๆเลาเข้าไปนอน
อืม
ตอนแรกเลานอนแล้ว เลาลุกขึ้นแล้วเลาเว้า
แต่แต่ คำกล่องไปหาพี่โชค
พี่นึกว่าแม่นเลาเว้ากับไผ
บอกอยู่ผู้เดียว
อืม
ก็เลยว่า เอ้อ เลาเว้ากับไผวะ ก็เลยโทรทักบอกไอ้ปุ๊ฟ้าวมาเด้อ
เพราะว่า
ยังต๊อกคุยกับไผบ่รู้
เพราะว่าตอนนั้นอ้ายนอนหลับไปแล้วแต่อ้าย
เออฝันบ่
มันม่วนความฝันมันอ้ายบ่รู้ตัวซ้ำว่าฝันหรืออิหยังมันเพ้อหรือว่าอิหยัง
เลามักเว้าคนเดียวเดะ
เออไปเลย
หรือว่ามีมี
เหมือนเหมือน
บ่เกี่ยวกับเหล้าบ่เกี่ยวกับว่าเราอาจสิผิดนี่เพราะมันบ่หรือจั่งใด
อืม เออ เพราะว่ามันบ่ที่จริงอ่ะมันบ่มีหยังไอ้ก็ที่ว่าแบบที่ว่าเอออ้ายบ่ได้ฝันบ่ได้หยังจังซี่นะ
อืม อืม
ก็เหมือนกับว่ามีไอ้วิญญาณหรือหยังอีกสิ่งหนึ่งอ่ะเออที่อ้ายบ่ฮู้ตัวอ้ายนอนหลับเสยอ้ายว่าอ้ายนอนหลับเสยเด้
อยู่
เออ
อืม
ที่จันทร์
แต่บ่ฮู้เรื่องเลยว่าเจ้าของลุกขึ้นมาเว้าหยังอ่ะ
การรับชมด้วยนะครับ
เออ นั่นนะ อยากถ่ายคลิปให้เจ้าเบิ่งอยู่
เออ
เจ้าลุกขึ้นมาอีหลี
เออ
โอ้
เพราะว่าเลาบ่ได้ปิดไฟในห้อง
จะได้เอากล้องไปถ่ายแล้วพร้อมในมือแล้วบวชไปก็จะพูดเลย
ลืมสอง
มื้ออื่นเช้า
ขึ้นเศร้าเลย
อืม
มื้ออื่นเช้าแต่เช้าบ่
ก็ประมาณสองโมงครับสองโมงสามโมงเช้า
เรา
อ่ะบวชแบบนี้ต้องมีพระมีหยังบ่ต้องเฮ็ดจังได
บอกก็คือว่า
บ่ครับไปฝากให้เพิ่นโกนหัวให้
แม่แม่ผมสิพาผมไปฝาก
อ๋อให้ให้ผู้เฒ่าพาไป
เออก็คือแม่ผมนั่นน่ะเป็นคนแก่
อืม
อ่า
เพราะว่าอันมื้อนั้นก็มีเออมีแม่น้องแม่แล้วก็อา
อืม
ที่เอาไปแสดงนำอยู่บางแขนะ
อ๋อ
อ่า
อืมที่ไปแสดงกอบสามมื้อนั้นแม่นบ่
เออ
อืม
บัดนี้อันน้องแม่นถือเลขยี่สิบบาทเพิ่นตอนทำพิธีนั่นเพิ่นอธิษฐานหยังบ่ฮู้
อ่า
เออ
อืม ก็คือว่าสิไปมื้ออื่นน่ะเนาะ บวช
แม่น
แล้วก็พิธีการใดๆก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำช่องเสี่ยปุ๊
อืม
แต่ว่าเลาคิดได้ก็ดีแล้ว
ปุ๊บปั๊บแล้วลุกขึ้นมาแล้วสิบวชครับทีนี้เพราะผมก็ กำลังจัดงานกัน
บัดนี้เริ่มบวชตั้งแต่มื้ออื่นวันที่เท่าใด มื้ออื่นวันที่สิบห้าเนาะ
แม่น
อันนี้สิบห้า
ห้าก็
ถึงวันที่
ถึง
ยี่สิบห้า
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 ยี่สิบห้าแลง
อ่ายี่สิบห้าตอนแรกก็คือไป
อืม
พวกข่อยไปรับเจ้าเนาะ
รับผม อืม
แล้ววันที่ อันวันเกิดเราวันที่ใดก็ยี่สิบหกว่าติ
ยี่สิบหกครับ
วันที่ยี่สิบหกก็คือวันที่ยี่สิบให้เตก็เฮียกับทีมงานผมเออโพสต์ในวันเกิดผม
อ๋ออ๋อ อืม
บอกเอฟ ซี ผมว่าตอนนั้นผมอยู่อยู่จำศีลอยู่วันที่หกผมยังสิมา
อืม
อืมเข้าใจเข้าใจ
ก็ดีแล้วล่ะ เราคิดได้นะ คนเรามันคิดได้แล้วปรับตัวโอเคเดะ แต่ถ้าสมมติว่าคิดบ่ได้บ่ปรับตัวมั่นใจว่าเจ้าของถูกเบิดนี่ มันบ่อันนั้นนะ ถ้ามีคนท้วงเนาะ
มันผิดครับ
แม่นครับ
แม่บางคนคิดบ่ได้เด้อ
เออ เออ
แต่จังเฮานี่คือสามารถจะมันเมื่อวานเมื่อวานฉันทำอะไรผิดกับใครไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ฉันทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อีหลีเด้บางคนคิดเท่านั้นเนี่ยข่อยเป็น
นั่นล่ะ
จั่งอั่นจั่ง
คนคิดเท่านั้น
เอฟ ซี เพิ่นว่าลิ้นแต่กี้เนาะ เป็นหยังต้องเว้าแล้วก็หัวลิ้นก็มาย้อนเบิ่งอันนั้นอีหลีก็ เออ มันแม่นนำเพิ่นอีหลีเดะ ในบางมุมจั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวตนของเรา เราพยายามปรับอยู่ แต่สิให้เปลี่ยนเลยทั้งเบิดมันก็ มันก็ยากอะนะ มันเป็นมาแบบนี้แล้วอะนะ
อันนี้บ่มีบ่ได้ว่าเพิ่นนะซื้อมันปุ๊บปั๊บ
อืม มันมีอยู่สองอย่างเลย
ลุกขึ้นมา
เออ เออเป็นจั่งใดเจ้าจั่งคิดได้
เออ
อ๋อ ฝันน่ะว่าติ
ที่ที่ผมสิแก่นี่ก็คือว่ามื้อวันเกิดผม
อืม
เออผมว่าสิพาทีมงานกกแต้ทุกคนเฮ็ดบุญแต่ผมบ่บวช
อืม ไอ้
ก็คือสิเฮ็ดบุญในวันเกิดของผมนั่นละก็คือสิไปสังฆทานไอ้คือว่าไปไอ้ถวายอันภัตตาหารตอนเที่ยง
อ๋อ อืม
อ่าก็คือว่าเออเฮาเดินทางออกจากนี่สามโมงเช้า
อืม
ไปฮอดอันวัดป่าคุณน้ำเที่ยงก็สี่โมงผมสิไปบวชนี่ก็คือว่าประมาณ สามโมงครึ่งเออ
อืม แล้วพี่โจ้ไปไหมเนี่ยพรุ่งนี้
ไปฮอด
ไปอะไรครับ
ไปไหมเนี่ย
อืมไปฮอด
ถ้าเป็นผู้ไปก็คงไป
อืมไปฮอดหันก็คือ
อืมอืม
ไปที่หยุดไหมพรุ่งนี้
ว่าเออ
ไม่ครับ
อ๋อไปที่หยุด
อืมเป๊กกี้ทำงานเนาะ
ไปตอนเช้าตอนเช้าท่านไปได้อยู่สบายทำงาน
เป๊กเป๊กเข้างานจากโมง
เที่ยงครับ
อ๋อสั่นไปได้อยู่ดอก ไปไปนำกันไปอัน
เช้าไปได้
เวลาไปอนุโมทนาบุญนำยังต๊อก เราคิดเดียวล่ะเราอยากบวช
ก็คือ เออ ก็คือว่าไอ้ไปฮอด
บัดนี้ชุดขาวเราต้องซื้อเพิ่มบ่
จริงๆซื้อไม่บ่น่ะอันนี้มันอันนี้มันใส่ได้เขาใส่แสดง
ต้องซื้อเด้ อันนี้ไม่ได้ เจ้าต้องไปซื้อเป็นกางเกง เป็นกางเกงเป็นเสื้อ
ใช่ใช่ไม่ได้เดี๋ยวมันมันใช้เราใช้แสดงนี่
เออ
ต้องหาซื้อกางเกงแล้วไปเล่นกางเกงแบบ
เออส่วนเสี่ยปุ๊พุ่นไปซื้อ
เออให้พี่ผู้พาไปซื้อกันเลยมื้อนี้
เออ
กางเกงกับเขาเอิ้นเสื้อหยังลิ้น
มันเป็น
ก็คือว่า
ผู้เฒ่าเออชุดขาว
ชุดขาวนี่ล่ะมันมีขายอยู่
เออชุดขาวก็คือว่าซื้อแล้วก็คือ
ขาย
มันมีขายอยู่เนาะเมื่อกี้เนาะ
พอดี ส่งผมมือหาแม่เลยพอมื้ออื่นผมก็สิให้แม่ผมพาไปฝากจังซี่นะ
อ๋อ ได้ยินไหมเสี่ยปุ๊พายังต๊อกไปซื้อชุดขาวให้เด้อ จากสองชุด
ครับ
เออ แล้วก็ไปส่งให้ให้คุณให้แม่เรา มื้ออื่นเพิ่นจะได้เฮ็ดพิธีพวกเธอก็ตื่นไปแต่เช้า
สามโมงเช้าไปก็ได้ครับเพราะผม ไปกับแม่ผมก็สิประมาณเจ็ดโมงครึ่งแม่ผมสิไปอั่นใส่จังหันใส่หยังอยู่แล้วธรรมศาสตร์เออสองโมงเช้าคือเวลาเพิ่นสันเขาสันเขาแล้วตั้งให้เพิ่นเฮ็ดพิธีให้ผม
อืม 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 อืม
ก็คือพวกเจ้าออกจากนี้สามโมงเช้าก็ทัน
อืม ไปซื้อไปซื้อชุด
นั่นล่ะผมเข้าบวช
พาเราไปซื้อชุดสองชุด ซักเอา ใส่มื้อนี้
รองเท้าบ่
แม่น
นุ่งขาวห่มขาวบ่บ่ได้บวชเป็นพระ
เขาเอิ้นพ่อผ้าขาวนั่นล่ะ
เออนั่นละ
ตรงๆนั่น
ของมือว่ะ
หืม
ก็เมื่อ
มันเกือบสิบมื้อพุ่นบ่เก้ามื้อ
เก้ามื้อ
เออ
เขาไปรับเพิ่นมันจะยิบหายอะไร
ยี่หายมาแรงคือไปรับผมออกจากนั้น
อืม
คือรับมาผีเลย พอวันที่บกคือวันเกิดผม
อ่า พาเราไปซื้ออนุโมทนาบุญนำเรา เดี๋ยวล่ะเราก็จะได้หยุดเหล้าหยุดยาก็จะได้เอ้า ทบทวนเจ้าของเบิ่ง
ก็ดีได้พอมือสองเพิ่นก็ไปใส่ได้สองเนาะ ไหลไปใส่เอา
<laughs> เออไปใส่แต่เช้า
เอาแล้วผมนั่งอยู่หน้าคอมมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่ข้างหูเลยอย่างนี้
ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผม คือว่าผม
ก็คือสิเงียบเหงาแท้เนาะเราบ่อยู่กันเลย
เงียบแล้วแต่ว่าไม่ต้องห่วงเด้อเขาหนึ่งกินได้อยู่นะไม่ต้องห่วง
โอ้ก็ โอ้ยอย่าสิเงียบเหงาอีหยังเนาะ
เออเงียบอยู่เด้อล่ะ
แค่ผมลาบวชซื่อๆ
แต่แต่ว่าพี่โจ้ก็จะได้เฮ็ดงานเต็มที่เด้
กลับมาอยู่คือเก่า
เออ
บัดนี้เนี่ย
ผมเฮ็ดผม ผมเฮ็ดเพื่อขายเนาะ
โอ้ยนะคะ เก้ามื้อเด้อค่ะเด้อ
บ่แน่เด้บัดผมซื้อออกมา ชื่อเสียงผมอาจจะยาวกว่านะ
เออ
นั่นแล้วไปแก้บนน้ำของเรา
หรือว่าขายหรือว่าขายเฮาอาจจะไปกว่านะ
นั่น
มื้อนั้นอย่าโทษผม <laughs> ว่าเป็นน้ำอย่างตอก
อืม
อืม
แต่ว่าผมตั้งใจเฮ็ดอีหลี
เออนะคะ ดีใจนำเราเด้อแล้ว
แรง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แรงจะเรียนมาซื้อชุดให้
อืมเดี๋ยวไปซื้อชุดให้นะคะ เพราะว่าชุดขาวเอาเป็นแบบกางเกงอะนะชุดขาวเสื้อขาว
นี่ล่ะพ่อผ้าขาวนั่นเขาเอิ้นอ่ะ
อืม
พ่อผ้าขาวนั่นล่ะ
แต่ละบาทเนี่ยนะ
อืมนะเดี๋ยวไปซื้อไว้ให้เรานะคะ นี่ไม่ได้ซื้อสามชุดคุณติ
โอ้ยสองชุดก็พอ
ติ
เพราะว่า ก็คือว่าเออ
ซักทุกมื้ออะ
ซักทุกมื้อ
เปลี่ยนกันมือละ
อืม
เออ
ตัวเปลี่ยน
มื้อละชุดมื้อละชุดแค่นั้น
อืม อืม
ไปแค่นั้น
อ้อ อนุโมทนาบุญนำเด้อจ้ะ
ข้าวต้นเที่ยง
แม่น
เนี่ยซื้อโทรศัพท์ใหม่ๆบัดนี้อยู่วัดมันจะได้เบิ่ง
เดี๋ยวแต่ โอ้ยยังสิลำไปลำวันอยู่
<laughs>
โอ้
ผู้ใดคิดฮอดยังต๊อกก็เดี๋ยว
เออ
รอ รอดูปอบยายมาเด้อ พี่โจกำลังตัดแล้วก็
ก็ก็ก็บ่เป็นหยังหรอกแต่ครูบาก็ยังถือโทรศัพท์
อืม
อันโยมอยู่ไสนี่ว่าหั่นว่าเออฤาษีองค์เก่าอยู่ไส
แต่ว่า
มาบ่ได้ว่า
ทั้ง ทั้ง ทั้งค่ายนี่ไปถ่ายถ่ายคลิปได้อยู่บ่เนี่ยเหรอ
ไม่ออก ไม่ออกอยู่งานอยู่คำ
บ่ได้เนาะ ทั้งค่ายไปหาเราได้อยู่บ่ เพื่อเพื่อเช่นจังพาแม่ป้าไปอั่น
ได้ครับ
แม่ออกไปอั่นจังหันไปเพ้นได้อยู่บ่
ก็ได้ครับได้
โอ้
มัน
อ๋
บวชเป็นชีพราหมณ์บวช
ผมบวชเป็นชีพราหมณ์ซื่อ
อ
เป็นพราหมณ์เป็น
เป็นแม่นผมบวชเป็นพระเพิ่นก็ไปได้เออ
อืม
ไปก็คือว่าเออเพิ่นเป็นญาติโยมประมาณนั้นผมก็ เป็นพ่อเขาผมก็เออก็นั่งคุยกันได้ก็เว้าจาหยังกันได้
อืม
แต่ที่จริง มันแม่นบ่ล่ะประมุข
อืม <laughs>
เอาถือว่าเฮ็ด ใส่พระทรงเฮากันแล้วกัน
อืม
มันนะ
โอเค จั่งใดก็เดี๋ยวรอเบิ่งช่องเสี่ยปุ๊เด้อ มื้ออื่นสิอั่นไปบวชไปอิหยังเลาพาเลาไปอันนี้ล่ะ ถือ ขาวนี่แหละค่ะ เขาเอิ้นว่าจั่งใดบุ ถือศีลนะคะ
ประมุข
อ่า ฝาก
ทายซื้อองค์มาอ่า
อ่าฮะ
บอกเรื่องไก่เด้อ
เด้อ <laughs> อ้าวค่ะ สำหรับคลิปนี้ลิ้นฝากคลิปนี้นะคะเด้อ ฝากข่าวยังต๊อกมาให้ทีมงานเบิ่งค่ะอนุโมทนาบุญนำเลาจ้า
แม่นครับ
สวัสดีค่ะ
คร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ